ทำไมรถผมถึงเงาได้ทุกวันนี้อะไรเงี้ยคือในเครื่องอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ผมถอดออกหมดนะนี่ครับผมเป็นน้ำยาขจัดคราบแม็กซิมัมนะครับผมที่ผมใช้ประจำเลยเดี๋ยวผมจะมาลองฉีดให้ทุกคนดู ล้างรถแบบชิวๆครับ นี่นี่เราก็ตามโดยสไลด์ปกติ
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนั่นเองและชาวไทยทั่วประเทศอีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม Champ bian channel นะครับผมก็คือวันนี้ก็คือแบบว่าอะไรนะช่วงฝนตกอะทุกคนช่วงฝนตกแล้วแบบว่ายังไงล้างรถเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูคราบรถผมนะเนี่ยล้างรถ แล้วทีนี้มันจะเป็นคราบอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันล้างออกยากนะครับเป็นขี้ดินอย่างเงี้ยบางทีไม่มีเวลาล้างไง เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการล้างรถแบบง่ายๆนะครับผมคือง่ายๆยังไงผมมีสูตรสูตรเคล็ดลับโคตรง่ายเลยทำไมรถผมถึงเงาได้ทุกวันนี้อะไรเงี้ยคือในเครื่องอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ผมถอดออกหมดนะก็คือผมจะล้างหมดเลยนะครับผมก็เนี่ยไปลุยขี้ตมมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนั่นแหละเออดูดิ เนี่ยในซอกในหลืบอะไรเงี้ยก็คือมีวิธีการง่ายผมมีสูตรและมีเคล็ดลับเดี๋ยวผมบอกนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรเคล็ดลับนะครับผมจากที่ว่าเล่นเกมมาแล้วใช่ไหมเล่นเกมมาแล้วมีตังค์ นี่เคล็ดลับ นี่ครับผมเป็นน้ำยาขจัดคราบแม็กซิมัมนะครับผมที่ผมใช้ประจำเลยเดี๋ยวผมจะมาลองฉีดให้ทุกคนดูมันเป็นอ่าเนี่ยคุณสมบัติมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เนี่ยเออคุณสมบัติประมาณนี้ขจัดคราบช่วยล้างคราบน้ำมันจระบี พ่นภายนอกพ่นอะไรเออแล้วแบบว่าบางบางน้ำยานะครับผมบางน้ำยามันจะพ่นไฟเบอร์ไม่ได้ ก็คือชุดสีเรานั่นเองนี่ชุดสีเราแต่อันนี้พ่นได้นะผมเฉพาะอ่าชุดสีที่เป็นชุดสีแท้นะหรือว่าสีแท้จากโรงงานหรือสีที่เขาอบสีมาแล้วนะครับผมอ่าอันนั้นอ่ะไม่เป็นไรพ่นได้แล้วก็พวกรถใหญ่พวกรถอะไรพ่นได้หมดเลยนะครับผมก็ราคาน้ำยาก็อยู่ประมาณอ่ามันจะมีขายใน Lazada หรือว่า Shopee นะครับผมราคาน้ำยานี่นะครับผมอ่าถ้าเป็นแบบนี้ เป็นแบบที่ว่ามีหัวเงี้ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วแต่เขาจะมีช่วงโปรโมชั่นลดของเขานะครับผมหรือว่าถ้าใครซื้อมาแล้วซื้อแบบหัวเงี้ยหรือว่ามีหัวอยู่บ้านอยู่แล้วซื้อแบบกะลอนครับคุ้มกว่ากะลอนละหนึ่งร้อยบาทครับโคตรคุ้ม นี่เดี๋ยวผมจะเอาน้ำฉีดก่อนนะอันดับแรกก็ง่ายๆครับผมแค่น้ำฉีดวันนี้อาจจะเป็นมุมมองผมถ่ายเองนะเพราะว่าตากล้องผมไปทำงานแล้วนะครับผมผมจะไม่ผมไม่มีตากล้องแล้วนะก็ต้องรอน้องเวลาน้องมันหยุดนะครับผม เราก็ให้น้องมาช่วยถ่ายนะครับผม เอาถุงอุดอันนี้ก่อนนะครับผม <laughs> อุดเรือนก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำเขาเรือนยากอีก นี่ครับ ก็เราก็ฉีดน้ำปกตินะครับผมถ้าใครมีเครื่องฉีดน้ำผมก็มีนะเครื่องฉีดน้ำแต่ผมขี้ข้านเอาออกมา ถ้าใครมีเครื่องฉีดน้ำกับเครื่องฉีดน้ำอะไรครับผมฉีดอย่างเงี้ยฉีดให้มันชุ่มๆไปเลยครับผมแล้วเราก็ตามด้วยน้ำยาแล้วถามว่าพี่ใช่อะไรล้างรถนะเห็นหลายคนถามไงเออนี่ใช่สไลด์ปกติเลยครับผมสไลด์แต่ว่าอย่าไปใช้แฟบนะทุกคน ห้ามใช้แฟบล้างรถนะขอย้ำ เพราะว่ามันจะกัดสีรถเรานะครับผม นี่ผมก็ฉีดน้ำปกตินะครับผมฉีดเลยฉีดให้มันชุ่มมาทุกคน ฉีดฉีดฉีดไป พอฉีดเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวฉีดดินออกให้หมดก่อนทุกคน แล้วก็ ฉีดน้ำยาครับผม แม็กซิมัมสุดหล่อของเรานะครับผมนี่เดี๋ยวเราลองมาฉีดดูครับผมอันนี้ผมฉีดอ่ารอดูคราบมันนะนี่อันนี้คราบที่ว่าผมไปขับรถมาเนี่ยเห็นไหมฉีดเราไปฉีดนี่มันจะเป็นฝอยๆอ่ะดูนี่เห็นไหม เนี่ยออกเลยครับ เป็นไงนี่ฉีดไปครับฉีดไปครับ ไม่กัดสีครับผม บางชนิดแต่มันจะกัดสีแบบพวกสีอะไรเงี้ยมันจะกัดนะอันนี้ไม่กัดเราฉีดได้เลย เต็มที่สบายๆหรือใครมีแปรงสีฟันก็ได้ทุกคนแปรงสีฟันกับมาถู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 เนี่ยฉีดไปเลยครับผมไม่กัดสี พวกเครื่องพวกอะไรเนี่ยฉีดเลย นะครับพวกอาร์มพวกอะไรเงี้ยครับผมสำหรับใครที่รักรถนะผมแนะนำเลยโคตรดีอ่ะ นี่วิธีล้างรถง่ายๆฉีดไว้ทิ้งจักประมาณอ่าหนึ่งนาทีก็ได้ทุกคนเนี่ยพวกโชคพวกอะไรฉีดไปเลยครับผมฉีดหมดเลยนะทุกคนเนี่ยคือแบบมันจะประหยัดแรงเราด้วยอ่ะแบบ ไม่ต้องมานั่งถูทุกคนเดี๋ยวขอตัวฉีดกันครับผมพวกท่อเนี่ยฉีดได้สบายๆชิวๆเลยนะครับผมใต้เครื่องใต้อะไรเงี้ยเห็นไหม เห็นใต้เครื่องไหมมันเลอะๆอย่างเงี้ยเลอะๆขี้ฝุ่นเราฉีดไปเลย แต่ถ้าเป็นอ่า ไฟเบอร์ปลอมกับระวังนิดนึงนะครับผมมันอาจจะสีจางๆได้นะไฟเบอร์ถ้าเป็นไฟเบอร์ปลอมนะผมฉีดเต็มที่แล้วนี่เดี๋ยวอ่าโลโล นี่ลองมาแปรงดูครับเห็นไหมทุกคนเห็นคราบไหม เนี่ยคราบแค่แปรงถูเนี่ย เนี่ยออกเลย ยังไง ออกเลยครับ ใหม่เลย เดี๋ยวลองเอาลองเอาแค่น้ำฉีดดูอ่ะมันจะออกไหมอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ทิ้งถึงหนึ่งนาทีนะ ถ้ามีเครื่องอะไรแรงดันสูงอ่ะเห็นไหมทุกคนดูคราบดิเมื่อกี้เป็นคราบนะ เออดู อ่าดูคราบตรงนี้นะผมจะฉีดนะ เป็นไง ออกครับใหม่ครับ เออดูโชคนะดูโชคนะผมฉีดหน้าครับ ออกครับเป็นไง โคตรง่ายครับผมเนี่ยวิธีล้างรถโคตรง่ายช่วงหน้าฝนครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะ เห็นไหมเครื่องในเครื่องอะใหม่หมดเลยครับ ง่ายๆครับผมหรือว่าใครแบบว่าสำหรับใครที่อันเนี้ยเขาใช้แบบว่าล้างเครื่องนั่นเลยนะทุกคนเครื่องรถใหญ่อะ ถ้ามีเครื่องแรงดันสูงอะฉีดสบายๆเลยทุกคนผมบอกแค่นี้แหละ นี่ฉีดลงไป ไม่ต้องกลัวมดมดก็สั่งใหม่ครับผม ราคาแค่นี้เองมดก็สั่งใหม่แค่นั้นแหละ โอเคผมก็จากที่เราฉีดน้ำยาไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาแปรง แปรงมาแปรงครับผมนี่ นี่เห็นไหมทุกคนแบบ เนี่ยพวกคราบในเรือเนี่ยออกโคตรง่ายอ่ะเนี่ยเห็นไหม ที่แบบคราบก็เครื่องอ่ะเออสำหรับพวกที่ ชอบแบบล้างเครื่องแบบสายปั่นสายอะไรนี่โหยปกติใช่อะไรนะเป็ดโปร เป็ดโปรมันจะกัดน็อตนะบางทีกัดแบบอลูมิเนียมหรือว่ากัดอะไรแบบเป็นสีดำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่ถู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 ออกหมดเลยแปรงสีฟันใครมีแปรงสีฟันที่ว่าใช่แล้วนะ อืมมาใช่มาถูเนี่ยเครื่องใหม่กริกนะ ค่าน้ำมันเครื่องนี่ไม่ได้กินหรอกบอกตรง นี่ ล่างออกไปถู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 พวกน็อตพวกหัวน็อตพวกอะไรข้างในเห็นไหมพวกคราบอ่ะเออออกหมดอ่ะ ถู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  อันนี้เดี๋ยวผมขอล้างเครื่องก่อนนะครับผมตรงในเครื่องเพราะมันติดอ่าขี้ดินผมไปอันนั้นมาแหละถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแหละ นี่ รถจะแรงเครื่องต้องเงาด้วยนะครับผม ไม่ใช่เครื่องดำปี เออ เครื่องดำปี <laughs> เห็นไหมเครื่องผมจะใหม่มากเลย รถผมประมาณเก้าปีเลยนะทุกคนแปดเก้าปีดูดิเครื่องยังใหม่อยู่เลยอะ ยังไงเนี่ยค่าพวกเนี้ยมันจะออกหมดเลย เนี่ย บางทีเราแค่แค่ฉีดน้ำมันก็ออกแล้วนะครับผมเนี่ยพวกคราบข้างในครับผมบางคนบอกเป็ดโปก็ได้พี่โอ้เป็ดโปมันกัดนะครับผมมันคนละอย่างกันเลยนะทุกคนผมจะบอก มันคนละเกรดเลยอะแตกต่างเลยเด้ จริงๆคนละอย่างกันเลยบอกเลยไม่คุ้มเป็ดโปอะถ้าแบบว่าด่างมา มันด่างไงนะทุกคนเป็ดโปอะ เห็นไหมมันก็จะออกง่ายๆเลย ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับผมนี่แค่นี้วิธีล้างรถง่ายๆเห็นไหมพวกอาร์มเนี่ยเนี่ยมือถูๆก็ออกแล้วเออเนี่ยผมแล้วเราก็ตามด้วยอ่าสไลด์ นะครับช่วงฝนตกนี่บอกเลยแนะนำแนะนำไม่ต้องไปเขาบางทีเขาคาเคทุกคนเขาคาเคแม่งล้างให้ยิ่งไม่สะอาดเท่าไรนะ บอกเลยว่าคาเคไม่ล้างให้เราดีขนาดนั้นนะ ทุกคนเห็นที่แรกไหมที่ผมถ่ายที่แรกอะเออโคตรโซโครครับรถผม เพราะว่าไม่ได้ล้างมาหลายวันแล้ว <laughs> ล้างรถแบบชิวๆครับ นี่นี่เราก็ตามโดยสไลด์ปกตินะครับผมเราก็ล้างสไลด์ไฟพวกไฟเบอร์เราล้างสไลด์เอานะครับผมอย่าไปเอาฉีดไฟเบอร์ด้วยล่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ทำไมไฟเบอร์ผมด่างอย่างนี้มันไม่ด่างหรอกแต่ว่าสีมันจะจืดนะเพราะว่าไฟเบอร์ไม่ใช่ไฟเบอร์แท้นะอันนี้เป็นไฟเบอร์ที่ว่าผมซื้อมาไฟเบอร์ปลอม โอเคครับผมก็จากที่เราล้างรถเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวพามาดูนี่มันก็ช่วยแบบว่าเหมือนช่วยระยะเราเอ่อเวลาเราล้างรถนะครับผมก็ทุ่นแรงไปได้นิดนึงนะครับนี่คราบที่ว่าอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมทุกคนคราบที่อยู่ข้างในอ่ะเออมันก็ออกนะครับคราบที่อยู่ข้างในอ่ะไอ้ที่คราบฝังลึกอ่ะเออออกหมดเลยนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นไงล่ะเนี่ยเนี่ยคราบในเครื่องเห็นไหมออกหมดเลยมันช่วยทุ่นแรงเราอ่ะเออก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันนะครับผมนี่เป็นวิธีล้างรถของผมนะครับผมแบบง่ายๆนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากเล่นเกมออนไลน์นะผม add ไปเลย at ห้าห้าฟีฟ่าเกมย้ำ at ห้าห้าฟีฟ่าเกมนะผมศูนย์รวมเกมออนไลน์นะครับผมก็มีเกมให้เล่นมากมายนะครับผมตอนนี้เขามีระบบ True Wallet แล้วนะครับผม True Wallet ก็คือใครมีบัญชีธนาคารก็ฝากเขา True Wallet ง่ายๆชิวๆรวดเร็วเหมือนธนาคารเหมือนกันนะครับผม add ไปเลย at ห้าห้าฟีฟ่าเกมเราอย่าลืมบอกมาจากช่อง Champ bian channel ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมมาบอกแนวทางเนี่ยของเขาดีจริงเนาะไม่กัดสีไม่กัดอะไรด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับผมมาล้างรถให้ดูไม่มีอะไรทำมารถร้อนเออคือรถมันเลอะไงก็อยากมาบอกทุกคนว่าเออวิธีล้างรถง่ายๆนะผมก็ช่วงหน้าฝนก็บางคนล้างปุ๊บฝนตกล้างปุ๊บฝนตกเนี่ยกระท่อก็ไม่อยากล้างอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยปล่อยทิ้งทีนี้คราบมันก็ฝังลึกเนี่ยเออนี่แหละ maximum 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 เลย maximum นะครับผมจบทุกปัญหาเรื่องล้างรถพวกคราบน้ำมันเครื่องพวกอะไรรถใหญ่รถอะไรล้างได้หมดนะครับผมโอเคไปละอย่าลืมกดติดตามเฟซผมตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่กดยังกดยังโอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า see you again tomorrow จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ